วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่ค่อนข้างชีช้ำกะหล่ำปีกันนิดหนึ่งนะฮะ ก็คือเรื่องหนี้
<chuckles>
<chuckles>
เขาบอกการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ
อืม <chuckles> มีแล้วช้ำเลย <chuckles>
<chuckles> แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จริงๆแล้วหนี้ ไม่ใช่ว่าไม่มีจะดีที่สุดก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าหนี้บางครั้งก็มันก็มีหนี้ที่ควรมีอยู่เหมือนกันนะพี่นิ
ครับ หนี้ที่ควรมีครับ
ถ้ามีวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนี้4ประเภทในชีวิตพวกเราว่ามีแยกเป็น4ประเภทอะไรบ้างครับ
ครับ
ก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
นะครับ อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ หรือถ้าชอบก็แชร์ไปได้เลย
ว่ากันเรื่องหนี้เรื่องที่ไม่อยากเป็น แต่ว่าไม่แน่ว่า เป็นแล้วจะไม่ดีเสมอไป
อือ
ถ้าแยกหนี้4ประเภทหนี้ประเภทแรกก็หนี้ดีหนี้ดี
ครับ
หนี้ดีคืออะไรคือหนี้ที่นำไปต่อยอดลงทุนสร้างเงินเพิ่ม
อืม แบบเหมือน
ประเภทนี้โอเคเลย
กู้แบงก์มาลงทุนอะไรงี้
ได้เลยเช่นพี่นิดผลิตสินค้าอยู่แล้วเรายอดขายออกมาดีมากเลยไปเข้าตาเจ้าสัวเจ้าของมินิมาร์ทเขาเลยบอกเอามาขายที่มินิมาร์ทเขาดิทีนี้บอกได้แต่เราผลิตได้วันเท่านี้บอกไม่ได้ถ้าวันเท่านี้ไม่ได้เว้ยเขาต้องลงทั่วประเทศ 20,000 กว่าสาขา
อา เออ นึกถึงต๊อบเถ้าแก่น้อย
ประมาณนั้นต้องทำไงตอนนี้
อาตอนที่เอาสาหร่ายเข้าเซเว่นน่ะครับ
<chuckles>
<chuckles>
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
เออ อย่างงั้นเลย
นะต้องทำไงล่ะกู้ชาติแล้วก็กู้แบงค์ใช่ไหม
เออ ใช่
แบบนี้หนี้แบบนี้หนี้ดีครับก็คือกู้เพื่อที่จะเติบโตขึ้นเพื่อขยายการลงทุนขึ้นแน่นอนนะครับบางคนบอกกู้แล้วเจ๊งมีไหมมันมี <chuckles> ไม่ว่ากันแต่ว่ามันเป็นหนี้ที่เริ่มต้นด้วยเจตนาที่ดีแล้วก็ส่งผลดีได้ด้วย
ใช่ครับ คือมันเป็นหนี้ที่ทำให้เราเติบโตได้ ต่อยอดไปได้
ใช่ครับอย่างนี่ระดับปัจเจกอย่างพวกเรานะระดับประเทศชาติก็เช่นกันในบางครั้งบางคราว
อา
IMF ก็จะออกหนังสือแนะนำไปยังประเทศสมาชิกว่าไอ้เงินที่รัฐบาลมีอยู่ควรจะเอาไปลงทุนนะอย่าเก็บไว้แบบนั้นเพราะว่าเงินที่รัฐบาลถือครองในมือเป็นเงินที่มีดอกเบี้ยนะ
อืม
รัฐบาลต้องจ่ายดอกเบี้ยเพราะส่วนใหญ่เหลือในมือคือเงินที่กู้ออกพันธบัตรอะไรกันมาไง
ครับ
ถ้าครอถือไว้เฉยๆไม่ได้เอาไปลงทุนเถอะลงทุนให้มันเกิดดอกเกิดผลหรือเกิดการพัฒนาต่อในประเทศหนี้เพื่อการลงทุนได้ก่อหนี้เพื่อการลงทุนเนี่ยถ้ามันมองว่ามันมีโอกาสดีที่จะคุ้มที่จะส่งผลดีต่อประเทศในอนาคต IMF หรือสถาบันทางการเงินก็แนะนำนะนักเศรษฐศาสตร์ก็โอเคนี่ระดับประเทศชาตินะแต่ว่าดูหนี้ประเภทที่2ของพวกเราบุคคลธรรมดานะ
ครับ อือฮึ
คือหนี้ที่ควรมีหนี้แรกเป็นหนี้แรกหนี้ที่ดีที่จะมีนะอันดับ2หนี้ที่ควรมีก็คือหนี้ตัวนี้ไม่ได้ต่อยอดการลงทุนอะไรหรอกแต่เป็นหนี้ที่ต้องสร้างสินทรัพย์ที่จำเป็นสำหรับชีวิตเช่นบ้านหนี้ที่อยู่อาศัยหรือหนี้รถก็ตามถ้าตามสมควรแก่กำลังพวกเรานะไม่มีปัญหาครับหนี้ชุดนี้ก็โอเคที่จะมีได้ครับและควรต้องมีด้วย
<chuckles> คือวันก่อนน่ะ ผมเพิ่งปาด TikTok ไปเจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งมาเล่าว่า ซื้อรถตอนอายุ 21
21ซื้อรถนะ
เออ ขับรถไม่เป็น
รถก็ยังขับไม่เป็นด้วย
เออ เจอโพรโมชัน เอาเลย <chuckles>
<chuckles> ซื้อเพราะโปรโมชั่นไม่ได้ซื้อเพราะว่าจำเป็นต้องใช้รถนะ <chuckles> แล้วเป็นไงครับตอนนี้
เออ อันนี้ ก็เห็นเขาบอกว่า ทุกวันนี้ยังผ่อนอยู่เลย 5-6 ปีแล้วเนี่ย <chuckles>
<chuckles>
เออ
ตัดสินใจเพราะโปรโมชั่นครั้งเดียว
อือฮึ
ทุกทนมาตลอด
ก็
9 ปีนั่นนี้ <chuckles>
อัดถึงอัดคลิปมาเล่าใน TikTok เลยอะ อย่านะ <chuckles>
อีก <laughs> นั่นคืออันนี้ยังไม่ถึงกับควรมีถูกไหม
ใช่อันนี้คือตัวอย่างครับตัวอย่าง
เพราะว่ายังไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องใช้ไม่ได้ซื้อด้วยเหตุผลที่ต้องใช้แต่สมมติว่าบางคนเช่าบ้านอยู่ใช่ไหม
ครับ
ปรากฏว่าในบ้านเลเวลระดับเนี้ยถ้าเขาไปซื้อแล้วผ่อนแบงค์นะพอแทบจะพอค่าเช่าอ่ะ
อืมก็น่าลุ้นน่าคิด
ใช่ไหมงั้นซื้อดีกว่าไหมเราผ่อนไป10ปี15ปี20ปีเป็นของเราไป
เอออันนี้
แล้วมูลค่าบ้านก็มีสิทธิ์จะโตขึ้นได้ด้วย
ยก อันนี้ผมยกตัวอย่างตัวผมได้เพราะว่าบ้านเก่าผมอะเป็นตึกเซ้ง
นี่ เออ
เออแล้วสัญญาหมดผมก็งานงอกแล้วอยู่ๆก็ต้องมีบ้าน
เออ
<chuckles> มีบ้านนี่ไม่ได้เป็นบ้านตัวเองที่ซื้อแยกเลยนะเอาให้พ่ออยู่ให้อาโกอยู่อยู่ด้วยกัน3 คน
นี่ เออครับ
เออ
ก็เลยต้องซื้อกันนี้
ก็เลยต้องซื้อเลยอยู่ๆก็ต้องซื้อบ้านเลย
ซื้อ
<chuckles>
ใช่แล้วพอจะซื้อเงินสดมีไหม
ไม่มีผมก็กู้เหมือนกัน
เออครับถ้าแบบนี้เป็นหนี้ที่ควรมีเพราะว่า
เออ
คือจะให้รอเก็บเงินสดกันเป็นล้านๆมาซื้อบ้านอ่ะมันยากมากอะใช่ไหมยุคปัจจุบัน
โอ้ยาก ยากนี่ขนาดผมเตรียมการก่อนหลายปีนะยังเก็บเงินได้แค่ไม่กี่แสนเอง
ก็นะครับ
อืม
งั้นหนี้สำหรับที่อยู่อาศัยก็เป็นหนี้ที่ควรมีแต่ต้องไม่เกินความจำเป็นซึ่งโรเบิร์ตคิโยซากิผู้ที่เขียนหนังสือ Rich Dad Poor Dad หรือพ่อรวยสอนลูกเขาเคยบอกไว้ว่าชนชั้นกลางทั่วโลกตายเหมือนกันคือส่วนใหญ่ตายเพราะมีบ้านแพงเกินไปหรือมีรถคันใหญ่เกินไป
อือ
งั้นต้องไปสำรวจนะครับว่าในการวางแผนทางการเงินที่เหมาะสมแล้วเนี่ยเราควรจะมีหนี้แล้วผ่อนหนี้พวกนี้ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ซึ่งในคลาสการวางแผนการเงินส่วนบุคคลที่เราจะสัมมนากันทุกๆเดือนก็จะมีเรื่องพวกนี้อยู่ด้วยครับทุกเดือนอย่างเช่นเดือนที่เดือนตุลาคม2566ก็จะเหลืออยู่วันรอบสุดท้ายใน21ตุลาบ่าย2ถึง5โมงเย็นนะครับที่ McDonald's Glass House รัชดานะครับก็สามารถที่จะลองสำรองที่นั่งเข้ามาได้มีเพียงค่าสถานที่ของ McDonald's ท่านละ300แค่นั้นเองส่วนเดือนอื่นๆท่านที่มาดูคลิปนี้หลังเดือนตุลาไปแล้วก็สแกนเข้ามาถามได้นะครับ
add ไลน์มานะครับก็ @satangplan เดี๋ยวผมจะขึ้นไลน์ไว้ให้ครับ
เป็น onsite นะ onsite ไม่ใช่ออนไลน์นะจัดสัมมนา onsite เจอหน้ากันเลยนะครับ
ครับ
นะอันนี้คือหนี้ที่ควรมีถูกไหมนะอย่างพี่นิกซื้อบ้านเป็นหนี้ที่ควรมี
เออแต่ผมผ่อนหมดแล้วนะอาจารย์
โอ้ยินดีด้วยครับนี่ก็เป็นไงรู้สึกตอนหมดหนี้รู้สึกไง
โอ้โฮเบาสบาย
หรือว่าขาดอะไรไปอย่างชีวิตเด็กผ่อนอะไรรู้สึกขาดไหม
<laughs> ไม่ขาดครับชอบมากเลยคือผมอะเป็นโรคกลัวหนี้
ไม่ขาดนะ
คือกลัวหนี้แบบโอ้โฮขึ้นสมองเลยเออคือเลยรีบผ่อนก็ช่วยกันกับน้องสาวครับสรวมๆก็4ปีครึ่งหมด
เออ โอ้ครับยินดีด้วยเก่งมากเลยผ่อนหนี้บ้าน4
เออ บ้านผม
ปีกว่าหมดเนี่ยครับ
2,200,000นะครับบ้านผม ก็ราคาไม่ได้แพงมากเอาพออยู่เอาพออยู่
ก็เป็นไปตามหลักของคิโยซากิเลยบอกว่าเราต้องไม่ใช่ชนชั้นกลางส่วนใหญ่ที่ตายเพราะบ้านหลังใหญ่เกินไป
อืม อาใช่ครับเอาไว้เดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดทีหลังแล้วกันครับว่าทำยังไงให้ผมผ่อนผมกับน้องสาวผ่อนหมดภายใน4ปีครึ่ง
น่าสนใจเรื่องประเด็นน่าสนใจครับ
อา ครับ
นี่คือหนี้ประเภทที่2หนี้ควรมีส่วนประเภทที่3หนี้ที่จำเป็นต้องมี
จำเป็นต้องมี
จำเป็นหนีไม่ออกหนีไม่พ้นอันนี้หนี้ประเภทนี้มักจะเกิดจากการที่ในอดีตวางแผนการเงินไว้ไม่ดีหรือมันบางทีก็สุดวิสัยเช่น
ครับ
อย่างนี้หนี้เรื่องของบางคนลูกต้องเข้าเรียนค่าเทอมมันจ่อข้ออ๋อยเข้ามาแล้วทำไงอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมงั้น บัตรกดเงินส่งเงินสดทั้งหลายก็ต้องเป็นไงก็ต้องมาแล้วตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมอันนี้หนี้ที่จำเป็นมันหนีไม่ออกหรือบางคนเป็นไงญาติพี่น้องป่วยคนในครอบครัวป่วยทำไงอ่ะมันต้องรักษากันก่อนใช่ไหมครับประกันก็ไม่ได้มีกันเอาไว้หรืออาจจะซื้อไม่ได้อาจจะป่วยมาก่อนแล้วบริษัทประกันไม่รับมาแล้วไงตั้งแต่ต้น
เออ ใช่ ก็ เนี่ยครับอันนี้คุณหมอคนหนึ่งที่ผมรู้จัก
เรื่องครับ
พ่อไม่มีประกันถ้าเกิดว่าไม่เป็นหมอแล้วหน้าที่การงานไม่มั่นคงนี่เสร็จเหมือนกันนะโดนไปหลายแสนแล้วเหมือนกัน
อืมอาใช่ครับ
ผมจำได้เลยไปเยี่ยมอะโอ้โฮเห็นบิล 300,000กว่าบาทนอนโรงพยาบาลไม่กี่วัน
เออ อืม อาครับซึ่งนี่บังเอิญว่าด้านการเงินก็โอเค
เออ
รายได้ก็มั่นคงแข็งแรงอยู่ใช่ไหม
ก็เลยรอดถ้าเป็นคนอื่นอะ
เออแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปล่ะ
โอ้โฮทันทีเลยนะล้มทั้งยืนเลย
ก็ต้องเป็นหนี้ทันทีเออเป็นหนี้เลยแหละแต่คือหนี้ที่จำเป็นหรือบางคนเป็นไงครับอาจจะเกิดจากการวางแผนการเงินไม่ดีไว้เช่นไม่ได้มีการเงินฉุกเฉินสำรองเอาไว้ว่าต้องมีไว้อย่างน้อยสัก6เท่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็ไม่เคยมีกันเอาไว้ไง
อยู่ๆตกงานเงี้ย
นั่นเป็นไงบางทีอยู่ๆรถเสียตูมหรือตกงานตูมเป็นเรื่องต้องเป็นหนี้เลยถึงจะมีชีวิตอยู่ได้
เออ ใช่
นี่คือหนี้จำเป็นนะครับแต่ว่าหนี้จำเป็นเกิดจากการบริหารการเงินที่ไม่ดีนะโดยส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
แต่บางทีก็โชคร้ายมันโชคร้ายเกินจากแผนสำรองที่วางไว้รองรับอันนี้ก็โอเคเข้าใจได้ครับ
อืม
แล้วมาถึงหนี้สุดท้ายครับ
ครับ
หนี้สุดท้ายคือเป็นหนี้ที่ไม่ควรมี
อันเนี้ยที่เขาบอกกันว่าหนี้เสียหนี้เสีย
คือหนี้เสียเนี่ยหนี้ที่ไม่ผ่อนไหนหนี้ NPL สไตล์ภาษาแบงก์อีกเรื่องหนึ่งนะไอ้หนี้ประเภทที่3เมื่อสักครู่นี้ไอ้หน้าตัวน่าจะมีโอกาสนำไปสู่หนี้ที่เสีย
อาคนละอันกัน
NPL ได้สูงแต่ไอ้หนี้ที่เสียตั้งแต่ต้นเลยที่ไม่ควรมีเลยก็คือหนี้ประเภทที่ 4
<chuckles> เสียตั้งแต่ต้นจริง
เสียแต่ต้นเลยหนี้อะไรครับคือหนี้ที่ไปซื้ออะไรหรือใช้อะไรที่มันไม่จำเป็นอยู่แล้วแต่ไปก่อหนี้เลย
อืม
เช่นโอ้มีทัวร์ไฟไหม้ยุโรปเหลือ 40,000 50,000 เอาเลยรูดบัตรก่อนแล้วผ่อนทีหลังไหมหรือหนี้ผ่อนโทรศัพท์มือถือใหม่ที่ของเดิมเพิ่งใช้มาปีเดียวรูดแล้วผ่อนใหม่กันเลยบางคนเป็นไงครับขอให้ค่ายมือถือทั้งหลายไม่ต้องกังวลว่าผลิตมาจะขายใครไม่ได้อย่างน้อยมีเจ๊ซื้อแน่นอนเลยเนี่ย <laughs> ออกไปซื้อทุกรุ่น
<laughs>
คือการซื้อใหม่ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ผิดนะครับถ้าว่าเป็นการซื้อโดยไม่ได้ก่อหนี้
ครับ อืม
แต่บางคนไม่ใช่ครับมีบางคนที่ว่านี่ส่วนใหญ่หลายคนแล้วด้วยที่เจอก็คือก่อหนี้ที่ไม่จำเป็นต้องก่อและไปนำไปสู่ภาระค่าใช้จ่ายเกินตัวเพราะหนี้ที่ก่อแล้วกลายเป็นภาระจำเป็นที่ต้องผ่อนไงครับ
อืมใช่ครับเหมือนไอ้น้องคนนั้นน่ะใน
นั้น
TikTok อะอยู่ๆอยากได้รถ <chuckles>
<laughs> ไม่จำเป็นต้องได้แต่อยากได้ใช่ไหม
เออจะกลายเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยออกมาอัดคลิปเตือนคน ก่อนจะซื้อรถคิดดีๆนะ
ครับ
<chuckles>
แล้วก็ดีนะครับก็หลังจากที่ใช้บทเรียนความผิดพลาดของตัวเองเนี่ยก็นำมาตักเตือนชาวบ้านเขานะครับจริงๆแล้วก็หลายคนไม่ได้จริงๆอ่ะสารภาพผมเองก็เป็นมานะในยุคที่อายุ20กว่าๆทำงานแบงก์ในสมัยที่ความรู้ทางการเงินพฤติกรรมทางการเงินไม่ดีอยู่ตอนนั้นทัศนคติการเงินยังไม่ได้อะเป็นไม่เป็น
เออ เออ
เล่าให้ฟังนิดหน่อยก็ได้นะทำงานแบงก์ไปได้
ครับ
3-4 เดือนพอพ้นโปรบัตรเครดิตก็มาให้เลยไม่ใช่ของแบงค์ที่ทำงานเลยนะอีกเจ้าหนึ่งมาให้บัตรเครดิตก็ไปพออนุมัติบัตรเครดิตเปรี้ยงเสร็จปั๊บเย็นนั้นบัตรเครดิตมาถึงมันเกิดประเพณีที่น่ารักขึ้นในแบงค์ในสาขาที่ผมทำงานใครได้บัตรเครดิตเย็นนี้ต้องเลี้ยง
<laughs> <laughs> ประเพณีอะไรเนี่ยนะ <chuckles>
<laughs> มีเพื่อนคนนึงสร้างเอาไว้ไงเขาก่อนไงบัตรเครดิตเข้ามาเขาไปเลี้ยงก่อน
อือฮึ อะฮะ
เขารูดบัตรใช่ไหม
ครับ
รูดบัตรเลี้ยงโอเคแต่ว่าในการเลี้ยงมันนั้นโอเคพาไปรูดบัตรเลี้ยงก็จริงแม้กลับมาก็มีเอาหารกันบ้างแหละแต่ปัญหาคืออะไรไหมไอ้ตอนรูดเนี่ยมันบัตรเครดิตตอนรูดมันรู้สึกเงินไม่ออกไปจากกระเป๋า
อา <chuckles>
ก็เลยรู้สึกอะไรเซ็นอย่างเดียวเซ็นอย่างรูดปื๊ดรูดปื๊ดอยู่แล้วไงพอถึงยุคผมเหมือนกันไงอ้าวพอบัตรผมมาปั๊บ 2-3 เดือนต่อมาผมรุ่นน้องเขาไงในรุ่นน้องในแบงก์พอบัตรมาปั๊บเออของพี่ของพี่ของพี่จ่ามั่งพี่จ่ามั่งคนนี้พี่จ่าไปก็เอาไปข้ามไปที่ผับเรียบร้อยครับยอดที่ออกมาเกินเงินเดือนทั้งเดือน
<chuckles>
<laughs> ไอ้นี่คือหนี้ที่ไม่ควรมีเลยหนี้แบบนี้ครับรูดบัตรผิดไหมไม่ผิดแต่ต้องเป็นการรูดบัตรใช้อะไรที่ในแบบที่ต่อให้ไม่มีบัตรเราก็มีเงินต้องเป็นแบบนั้น
อืม ครับ
เช่นจะใช้เงิน 5,000 จริงๆเงินสดมีอยู่แล้ว 5,000 นะเพียงแต่รูดบัตรมันได้เปรียบตรงที่มันได้แต้มแล้วเงินยังไม่ออกไปไงถึงเวลา 30-40 วันมันถึงดิวแล้วค่อยเคลียร์ไอ้นี่ได้วะแต่ถ้ารูดในแบบซึ่งแบบที่พวกผมเคยรูดกันมาก็คือเงินก็ไม่ได้มีสำรองหรอกไหมนะรูดกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเงินเดือนออกค่อยว่ากันโบนัสแบงก์มาค่อยเคลียร์
อือฮึ
แต่พอปีวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 มาเยือนแบงก์ก็มีประกาศออกมาว่าขอบคุณพนักงานทุกท่านที่ทุ่มเทให้กับองค์กรมาตลอดเนื่องจากแบงก์ประสบกับภาวะวิกฤตเศรษฐกิจจึงของดการจ่ายโบนัสไว้ก่อนเป็นไงล่ะพี่ทีนี้
<chuckles>
ไอ้บัตรที่รูดไว้เอาที่ไหนล่ะครับ
หนังชีวิตเลยนะ
นี่คือหนี้4ประเภทไอ้ประเภทที่4เนี่ยนะครับหนี้ที่ไม่จำเป็นต้องมีบางครั้งบางคราวก็จะมีเสียงเตือนไม่ว่าจะ World Bank หรือ IMF ก็จะเตือนไปยังบางประเทศแม้แต่ประเทศไทยว่าถ้าจะก่อหนี้แบบนี้ต้องระวังประเทศต้องระวังเลยนะถ้าก่อหนี้ที่ไม่จำเป็นต้องก่อหนี้ที่ไม่ได้ก่อให้เกิดการลงทุนต่อยอดการลงทุนที่เหมาะสมถ้าก่อแล้วจะเกิดภาระดอกเบี้ยกับทั้งประเทศแล้วจะอาจจะนำไปสู่การล่มสลายของค่าเงินนำไปสู่การ
อือฮึ
ล้มละลายทางการเงินได้แบบบางประเทศเช่นพวกเวเนซุเอลาอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
งั้นทั้งหนี้4ประเภทเพื่อนๆล่ะครับตอนนี้เราครอบครองหนี้ประเภทไหนอยู่ตอนนี้
อืม
หรือกำลังคิดจะก่อหนี้ประเภทไหนอยู่ในตอนนี้มีประสบการณ์ยังไงมีความเห็นยังไงสามารถแชร์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ
อาครับก็ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ
แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ